กระผมก็เคยตั้งสัจจะอธิษฐานว่า จะขอเกิดชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ไม่เอาอีกแล้วการเวียนว่ายตายเกิด น่าเบื่อหน่าย ถึงโยมจะอธิษฐานได้ แต่โยมไม่ลงมือทำ ไม่ลงมือปฏิบัติ ไม่ลงมือศึกษา คำอธิษฐานมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรหรอกโยม ถึงเราจะนั่งอธิษฐานเป็นร้อยชาติพันชาติ แต่เราไม่ลงมือกระทำ ผลมันก็ย่อมไม่เกิด ก็เหมือนกับมีคนเอาของกินมาวางให้เราตรงหน้า เราตั้งสัจจะอธิษฐานว่าให้เราอิ่มให้เราอิ่มอยู่นั้น มันจะอิ่มได้ไหมล่ะโยม ไม่มีทางอิ่ม ไม่มีทางได้ริมรสหรอกครับ เพราะมัวแต่นั่งเฝ้าจานอาหารอยู่อย่างนั้น นั่นแหละ ธรรมะก็อยู่ต่อหน้าเรานี่แหละ เหมือนกับจานอาหารที่วางไว้อยู่ตรงหน้า ก็หยิบขึ้นมากินเสียสิ นั่นแหละ คือการลงมือกระทำโดยแท้